จากคุณพี่วรวีเนาะ
อันนี้ให้ใครอันนี้ให้ใคร
นะคะที่เอามาให้เป็นอาหารเช้าของฮันนี่
เฮ้ยนิกกี้
เฮ้ย
นะคะ
ด้วยนะ
ให้นิกกี้บอก
นะคะ
นี่นะคะ
โอ้
แต่อ่านิกกี้ก็จะแบ่งนะคะ แบ่งครึ่งกับฮันนี่ด้วยนะคะ
เดี๋ยว นิกกี้กับฮันนี่คล้ายๆกัน
เออฮันนี่กับนิกกี้คล้ายๆ
คล้ายๆกัน
เดี๋ยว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 ยายฮันนี่นิกกี้กับยายฮันนี่กินด้วยกันได้นะ
กันนะคะ กินด้วยกันได้
กินแล้ววันนี้
ด้วยกันได้นะคะ
ค่ะฮันนี่ก็จะกินอันใหญ่
โอ้โห
นิกกี้ก็จะกินอันเล็ก
โอ
เออน้องน้อยนะ
้ย
ขอบคุณพี่วรวีนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณ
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 ค่ะ
มากๆนะคะคุณ
นี่ค่ะ
นี่ของนิกกี้ด้วยบ่นี่ก็ของนิกกี้ด้วยบ่
นิกกี้ก็มี เอฟ ซี นะ
ใช่
นะคะดูแลนะ
นิกกี้เขาก็มี
เอฟ ซีเนาะ
มีแล้วเนาะ
น่ารักมากเลยนะคะ
นี่ค่ะนะคะ นิกกี้เขาก็มีเหมือนกันนะคะ
อู้ทางฝั่งนี้ก็ควันพวยพุ่งเลยไม่รู้แม่ครัวทำอะไรกันยังไม่รู้นะคะ
นี่ค่ะกับข้าว ข้าวเขาก็มีนะคะนี่นะคะ
โดนแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ข้าวสวยก็มีเนาะแล้ว
นี่ค่ะนี่นะคะ
ยายละเขาต้มอะไรนี่
ก็มีไข่พะโล้
โดนแล้วเมื่อกี้
นี่นะคะ
หอยจุ๊บ
เห็นแล้ว
โอ้โห
เห็นว่า
อะไรไม่
อันนี้ของเรา
เห็นว่านิกนิกกี้กินไม่เป็น
ของ นี่ของนิกกี้เนาะ
ไม่โดนนะไม่ต้องโดนอีก
ดา
พอดีเลยก็บอกคน
กินหรือเปล่า โอ้โหปัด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 
กินจะกินหรือเปล่าเนี่ย
เขาเรียกว่าพัด
นี่ของกิน
พัดวี
มาเป็นเรื่อง
ของกินก็เอาให้กินเรา
สมัยแต่ก่อนไม่มี
แต่วันนี้ก็
กินเลยเราของเรา
พัดลมนะใช้พัดวีนี่แหละ
มาดูบรรยากาศบ้านทุ่งนะคะ เอฟ ซี
เอาแล้วนะคะถึงกับโดนทิ่มไปซะแล้ว
มาดูบรรยากาศบ้านทุ่งนะคะเอฟ ซี
นะเอ้าน้องก้าวมาแล้วเมื่อวานน้องก้าวหายไปไหนมา
ไม่ใกล้ไฟก่อนเนาะเดี๋ยวกินตรงนี้เลยบอก
เรามาสัมภาษณ์น้องก้าวน้องก้าวหายไปไหนมาจ๊ะ
เพราะว่าไฟ กำลังขโมกโถงเทงอยู่
อ่านี่ขอบคุณนะคะ คุณวรวีนะคะที่อ่า
แล้วน้องปอนล่ะ
ขอบคุณเช่นกันนะคะเดี๋ยวจะอุ่นก่อนเนาะยังไม่ได้อุ่นนะคะ
สนับสนุน อาหารน้องๆมานะคะ แล้วก็จะแบ่งให้น้องๆกินนะคะ
อุ้ยเมื่อวานแดด
มา
เราก็
แรงมาก
มามา
จะแบ่งกินอันใหญ่นะ
ยายฮันนี่มา
ไม่ได้โกหกนะพูดจริง
เนื้อเนื้อ เนื้อเนื้อ เดี๋ยวจะแบ่งให้นะคะ
ผมยังไม่อยาก
นิกกี้ก็จะแบ่งให้เหมือนกันเนาะ
ผมให้มาถ่ายคลิป
นี่นะคะข้าวนะคะ ข้าว
อ่ะนี่นะคะ
ค่ะวันนิกกี้ก็ชอบกินข้าว
อันนี้
อืม
สวยเนาะไม่กินข้าวที่
อ่ะฝั่งนี้นะคะก็จะมีอาหารการกิน
ข้าวแล้วก็มีไข่พะโล้นะคะ
อุ้ย ไปทำอะไรมานี่
ไม่ได้ทำอะไรหรอกก็ซื้อ
บอกไปซื้อมาบอก
ก็ของ
ก็ซื้อมาเอาข้าวก็
ของคุณ
อืม
หุงมาอยากกินก็กิน
วรวี
อ๋อกินก็
อ่ะ
มามามา
กิน
กินอยากกินก็
มามา
นะคะ
กิน
เอาแล้วยายละเรียกกินข้าว
ถ้าไม่กินก็
ยังไม่ทันได้อุ่นเลยไป
แล้ว
ไม่อุ่นแล้วไม่อุ่นแล้วไม่อุ่นแล้วอุ่นไม่ทัน
แล้ว ไม่อุ่นแล้วกินเลยเนาะ
เออไปไปแกะ
ไปไปไปแกะเลย
ยายละนะคะ เรียกกินข้าวแล้ว
เดี๋ยวแกะใส่จานก่อน
อ่ะป้าป้าไปกินข้าวไปกินข้าว
มากินข้าวกินแล้วเราก็ไปหาถ่ายคลิป
กินข้าว
เอ
สิ
อยายละบอกว่ากินแล้วก็รีบไปหาถ่ายคลิป
เออมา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 
เออทำงานน่ะ
อ่ะ เดี๋ยวไปเอาไส้กรอกเจมากินกับข้าวเหนียวก่อน
ฮะ ไปจะมาเลยลูก เออติ๊บนี่นี่แอน
อืม
นี่ติ๊บนี่เจ้านะ
ได้จ้ะ
เครื่องผมอัพทีไรมันก็ให้กดอย่างนั้น สวัสดีแม่เจ้ยโอ้โหนะคะบอกแม่เจ้ยให้ใส่สี
โจ้
ก็มีอยู่
วันนี้ก็จับมาเลยเดี๋ยวนี้
ไก่
โจ้
สวย
น้ำกินข้าว
มามา ไก่นิกกี้แล้วก็มีอันนี้อยู่
แม่ดา
สวยวันสวยคืน
แม่ดาทำอะไรมา
ไปสวยมาก็ฟันเหรอ
ฟันน้ำนม
เอาถ้วยมาใส่กล้ามหอยนะเฮ้ย
เออ
กินก็กินเนี่ย
เอาอยู่บ่เจียว
หัวเราะเยาะกันนะเราทำกัน
เอาโลดในตู้หันนั้น
อืม
เอานี้ไว้ให้
แม่นากี่ขวบใช่ไหมบอกฟันน้ำนมหลุดอ่ะ
ลุงจิมกับนิกกี้
แต่ละคนคนนี้อยู่ชั้นอะไรคะ
อยากกินเจลอยากกินผักกับมี
ต้นอ๋อให้เรียกอะไรนะอนุบาลอนุบาลอนุบาล
ปิ้งไก่ก็
ปหนึ่งอันนี้ก็อนุบาลเหรอห้องเดียวกันหรือเปล่า
โอ้หมูปิ้งไอเด้อหมูปิ้ง
ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณมากมากๆค่ะ
สามา
อ่าน้องโจยายละก็กำลังทานข้าวฝั่งนู้นก็กำลังทำกับข้าว
สานะ
นะคะ
ใครอะ
อ่าพอทำพอกินเสร็จแล้วพอลุงมา ก็จะได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
เลยยาย
นะ เอฟ ซี เนาะ
ข้าวมัน
ภาษาก็
เออ นะ
ด้วยเหรอ
กินมาแล้ว
ด้วยเหรอ
เขาเข้าห้องเรียน
อ่ะเดี๋ยวเราไปทำน้ำพริกแป๊บหนึ่ง จิ้มน้ำจิ้ม
เรียนนะจ๊ะ
โอ้นะคะ เราเจอแต่เรียนทั้งนั้นเลยนะ
นี่
น้องก้าวก็
อันนี้ไม่เป็น
อ่ะเสือ morning เสือพาไป
โอ้ยกางเกงเนาะ
อ่ะ
เสือพามาแล้ว เห็นแล้วบอก
เออใส่สบายสบายใส่
ไม่เห็นแล้วเอาอะไร
สบาย
เดี๋ยวสาว
ไม่เอาอะไรแล้วเอาอะไร
สาวปลายทำอะไรกิน
ก็ต้องหาให้เจอแหละเนาะ
อันนั้นอะไร
หาที่ไหนเนาะนี่นะคะ เสือก็หากุญแจอยู่นะคะ ยังไม่เจอเนาะ เมื่อคืนก็หาอยู่นะคะด้วยกันแต่ยังไม่เจอนะคะมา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 ค่ะ ตอนนี้นะคะมากินข้าวด้วยกันเนาะกินข้าวสัก
เจ๊อีระเบิดเสือ
หายแล้ว
เพราะว่ามีพริกด้วย
แบบให้ผ้ามาแบบลงลงไว้
ข้าวร้อนๆนะคะ
อะไรอ่ะ
ต้นต้นหนัง
มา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 
กินข้าวกินข้าวโอ้ยเนาะ เหยียบ
อ้าวทำไมคลิปลงอ่ะ มันร้อนบอก
อืม
โอ้ย เครื่องร้อนอะไรแต่เช้าแท้
แรก
ยังถ่ายเยละไม่ถึงแปดนาทีเลย
บอกเขาอยู่เมื่อวานเนาะเปิดตัว ย้ำเขาบอก
เด็กอนุบาลเล่นโทรศัพท์แล้วนะคะ เอฟ ซี
เอาไปเป่าขึ้นไปหาไทย มาเป่าหา
วันนี้ร้อนแต่เช้าเลยพี่น้อง
อันนี้อันนี้อยู่ชั้นอะไรคะ ถ้าอยู่อนุบาลกันอันนี้อยู่ชั้นอะไรคะเจ้ยปสองแล้วกันโอ้โหเราเขาอยู่
อิ่มแล้วไปไปมันเรียกเรียกเป็นเวลา
นะคะแต่เด็กมหกไปกินข้าวแล้วนะคะสามโมงปลาย
อืม
เดี๋ยวจะไปดูสามโมงปลาย
มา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 
เป็นเวลา
ใส่เปลือกหอย
โอ้โหนะคะสามโมงปลาย
อ่ะอันนี้นะกินจริง
โอ้
มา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 
โจอยู่ชั้นอะไร อันนั้นสาวมหก
มาค่ะนี่ปสอง
อันนี้ยัง ปหนึ่งอ๋อไล่เรียกเลยนะคะเอฟ
<laughs> ไล่เรียกกันเนาะ
ซี ป้าไทยบ้านกับ
ข้าว
หนู
แม่ดาอยู่อนุบาล
นะคะ
อนุบาลหนึ่งค่ะ
โอ้ยดูทำท่าทาง
อนุบาลหนึ่งเนาะโอ้โห
อนุบาลหนึ่ง
จ้า
อันนี้
นี่ปสองแล้วนะคะ
หนูอยากกินนม
ไม่อยากจะถ่ายเลยคนเนี้ย
หนูอยากกินนมบอก
แสดงแสดงว่าอนุบาลหนึ่งนี้ฟันยังไม่หลุดเนาะฟันน้ำนม
โอ้โห
เอ๊ะเอ๊ะอันนั้น
ยังไม่หลุดเนาะ
อะ
อนุบาลสอง
อะไรนะแม่ดา
อันนั้นฟันหลุดแล้ว
อนุบาลหนึ่งฟันน้ำนมยังไม่หลุดแต่ว่าจะขึ้นปหนึ่งนี้ต้องฟันน้ำนมหลุด
เพราะว่าฟันจะหลุดตอนประมาณเจ็ดขวบหกขวบเจ็ดขวบเด็กกำลังขึ้นปหนึ่งถ้าเห็นฟันหักก็รู้เลยว่าอายุประมาณนี้
ค่ะ ค่ะ
ฉันชื่อเด็กหญิงสุขใจค่ะ
ไม่ถ่ายได้ไหมคน
มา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 
อ่ามาเด้อพี่น้องกินข้าว
ถ้าถ่ายถ่ายตัวนั้นนะหายเลยละเจ้า
เนี่ย ถ้าเกิดเป็นลูกก็จะบอกว่า
อ่ะ อ่ะ
แม่กินข้าว
ตั้งใจกินข้าวเป็นเด็กเป็นเล็กอย่ากินไปเล่นโทรศัพท์ไป
วันนี้แม่ทำอันนี้ให้หนูกิน ทอดไส้กรอก
ขนาดนี้ยังมีแม่อีกนะ
ใจ โอ้ ยังมีแม่อีกเนาะ
ไม่ เล่นไปตามบท
โอ้แม่แม่ยังมีชีวิตอยู่
เล่นไปตามบทแม่ไม่มีชีวิตแล้ว
เนี่ยเนี่ย คนนี้เนี่ย อันนี้คนกำลังเป็นสาวเนี่ยอยู่มหกเนี่ย
อืม
เออ
คนเนี้ย
มหกนะอืม
สงสัยกำลังมีความรักด้วยเนี่ย
ประมาณนั้นแหละดูหน้าดูหน้า
ไว้
ไว้
ดูหน้า หน้าสดใส
โจ้หนูอยู่ปอะไรลูก
ปหนึ่ง
เมื่อกี้ยายบอกยายอยู่ปอะไรนะคะยาย
ยายก็ปหนึ่ง
ยายจบแล้ว
ยายนะจบปริญญาแล้ว
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูหน้าคนจบปริญญาหน่อย
ปริญญา
ยายจบปริญญาแล้วก็มาดูแลลูกๆหลานๆเรียนต่อ
มาถึงแล้วนะ
อื
โอ้โห
ม
เมื่อวานพี่โจถ่ายคลิปให้ทั้งวันเลยนะ
ตอนนี้กำลังเปิดคอร์ส
เออ
เปิดคอร์สสอนวิชา
ร้ายจริงๆ
มา
อ่ะปูมาปูมา
เลย
ประมาณยี่สิบ
ก็บอกแล้วจบปริญญา
อันนี้มาแรงนะคะ เอฟ ซี
จะบอกชอบมาแล้ว
เขาอยู่ประถมอนุบาล จบปริญญาแล้ว
อืม
ก็ถูกต้องนะเขาพูดอย่างนั้นน่ะเขา จบเลยนะจริงๆเขายายนี่จบปริญญาก็ทำอะไรเผื่อลูกเผื่อเต้าได้
เนาะ
อืม
เพราะว่ามันจะต้องอยู่สูงอยู่แบบเหมือนเป็น
อืม
อืม
ผู้ใหญ่กว่าเขา
ผอมา
ใช่
ถึงจะควบคุมพวกเด็กๆ
แล้ว
ใช่
อนุบาลเหล่านี้ได้
ให้เขากินข้าวกินแล้วมาหาถ่ายคลิป
ใช่
ใช่ไหม
ผู้สูงวัยจะมากิน
เพราะว่าเด็ก
ทำงาน
ข้าวนะ
อนุบาลเหล่านี้จะต้องกินเสร็จข้าวปลาอาหารใช่ไหม
เออ ใช่
แล้วก็ออกไปทำงานกัน
อ่า อันนี้ก็มากินข้าวได้เลย
ใช่ กองทัพต้องเดินด้วยท้องถ้าไม่ได้แม่ครัวก็
ฮัลโหลมากินข้าวได้เลย
อ้าวพาลงอุ้ย
อันนี้คนสวย
ว้ายบอกแอดเป็นพาลง
นะ คนสวนบ่
ยายละนี่ร้ายจริงๆนะคะ เอฟ ซีหัวเร็วมากนะ
ผอมาแล้วนะ
บอกพาลงมากินข้าวได้เลย
เมื่อยาย สงสัยผอไม่รู้กินข้าวหรือยังนนนน
พอไหนอ่ะ
ผมจะเป็นครูเด้
นนนน
อ๋อ
เดี๋ยวเข็มขัดเคียนมึง
เป็นอะไรนะก้าวเจ้าเป็นอะไรนะ
จะเป็นครูเอาเข็มขัดเคียนนักเรียน
อ๋อจะเอาเข็มขัดเคียนเรียนครูอะไรจะไปโหดร้ายขนาดนี้
กินแล้วก็ไปทำงานไปโรงเรียน
สงสัยจะ นี่นี่ กำลังเป็นครูฝึกสอน
ครูจะสอนอะไรก็ทำ
อันนี้เหรอครูฝึกสอน
ครูฝึกสอนสิสอนยูทูบไง
ครูยังไม่มาถ้าครูมานี่โอ้
ครับผม
อืมสอนทำปกสอนทำโน่นทำนี่
โหแตกหมดเลยพวกเจ้า ตั้งแต่เช้าทำไมไม่กินข้าว
ครับ
อ๋ออันนี้นะคะคนจบปริญญากำลังบ่นลูกหลาน
เช้ากัน
เอาเฮ้ยแสดงแสดงเจ้าอยู่ชั้นไหนเนี่ย
โอ้
เงยหน้าดูหน่อยดิแสดง
ถ้าถ้าสมัคร
ชนเหล็ก
ถ้าสมัครเข้าเรียนปหนึ่งนี้ต้องพาผู้ปกครองมาด้วยหรือเปล่า
เมื่อคืนหนูก็โดน
ต้องต้องถามอาจารย์เก้านะ
อาจารย์เก้า
นี่เหรอ
โดนแล้ว
ต้องถามอาจารย์เก้า
จะไปยืน
เพราะกำลังเป็นอาจารย์ฝึกสอน
อาจารย์
โดนแบบนี้
อาจารย์คะ
ให้มันหลุดไปเลย
ถ้าสมัครเรียนเข้าปหนึ่งนี้ต้องพาผู้ปกครองมาด้วยไหมคะ
เมื่อวาน
ถ้ายายโดน
ได้ก็ดีค่ะ
ไม่มีเลย
ผมไม่ใช่ฝ่ายทะเบียนเออผมไม่สนใจ ผมสอนอย่างเดียว
เมื่อวานน้องโอ้เขาสอนเรียนตัดต่อขายอะไรนะ
ตัดต่อทำหน้าปก
เออของอะไร
อาจารย์นั้นก็อาจารย์เข้มเหลือเกินนะติวเข้มแบบหน้าเข้มข้นมากเลย
ไม่แล้วอาจารย์ก้าวสอนล่ะ
อาจารย์ก้าวนี่สงสัยจะ
โอ้โห
คืออาจารย์ฝึกสอนจะชอบเล่นกับนักเรียน ไปไปนักเรียนก็ไม่รู้เรื่อง
ไม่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 
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
พูดเลย